ปุ้นมันฮอด
ครับสวัสดีงามครับเจอกับลุงเบิร์ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับ ช่วงบ่าย กินลาบกินซ่าครับ ส้าจิ้นนะครับ ส้าจิ้นมาซ่านะครับเนี่ยวันนี้ครับ บ้านยายบานนะครับ รอดูรอชมนะครับเนี่ยนะครับ
ใช่นักก่อน
ทำอะไรป้าแขก
เอาไว้ป๊อก ทำน้ำพริกลาบลุงเบิร์ด
ทำพริกลาบ
ใช่แล้ว วันนี้จะมาส้าจิ้นกันนี่พริกลาบพริกซ่ามันยายบาน
จะไคร้ข่าเครื่องลาบ
นี่
หอมขาวเนาะ
ตำไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็เอาพริกใส่ทีหลัง
ตามไปก่อน นี่กับพริกขั่ว
นี่
นี่ครับ
แล้วกะปิจีอยู่ที่ยายบานนะ
กะปิจียายบาน เป่าคาถาก่อน นี่ครับไม่พึ่ง
ไม่
กะปิจีนะครับ
ใส่เลยใส่ในกันใส่เลยก็ได้ยาย นี่
ตามใจถ้ามันมาคัดนั่นตามใจนะ
โขก
นี่มันจะเหลวด้วยกันหมดอ่ะ
โขกเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
หัวบ้านๆนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะส้าจิ้นครับ
ซาซาบนลาบ
จิ้นซ่างามๆครับ นี่ครับ ครึ่งกิโลนะครับ จะซ่ากันมาตอนนี้
อันนี้คือมาชิมนะ
ใช่
ขาตั้งนี่
ก็ที่ผมจำไม่ได้จ้ะ มันเนาะ ที่มันเหมาะ
เหมาะเนาะ
มันควายนี่
ก็ได้เหมาะเนาะ
มีโค้งมองเลยดิ ที่ควายนี่
แล้วก็เนี่ย
ซ่า
อะไรล่ะ
แต่เจ้าเก่งๆครับเก่งมนุษย์
จับมาถ้าแกงก็ว่าข้าวหมอ กินอย่างนั้นหรอก แล้วหันมือกัน
แต่เจ้าไม่แย่กับเขาเอง
กินแกงก็ว่าข้าว
ทำลายลุง
มาครับส้าจิ้นครับ ส้าจิ้นส้าจิ้น มานี่บันนี่ ส่งบายครับมาตอนครับ7 โมงเลยเนาะอ๋อ แดงๆเลย
นี่ หน้าคนซอย
หน้าเดิม
หน้าเดิมหน้าเก่าหน้าเดิม
หน้าเดิมหน้าเก่า
นี่ เลิศ
หน้าน้ำมืด
มา
ซอยข้างใน ไปลวกเนาะ
ลวกอะ
คนใดชอบดิบก็กินดิบ คนใดบ่ชอบดิบก็กินลวก
ดิบมันก็ได้หวาน
แต่ลวกหาน้อยเต๊อะเนาะ
ลวกหาน้อย ลวกอัน
แล้วแต่ชอบ
ลำอะไร
สีขาวนั่นบ่ต้องเนี่ย ลวกอะ สีขาวเนี่ย นี่ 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 สีขาวเนี่ย
ผ้าขี้ริ้ว คะน้าหย่อมัน
นี่น่ะ กินดิบเลยนี่
มันชอบอยู่น่ะ
นี่ของบ่ใจ้งัวเฮา งัว
เอาซื้อมาเสริม
ซื้อมาเสริมงัวห้างเนี่ย ของห้าง ของเฮามันต้องดำๆ นี่ ของเฮาอะ นี่ของเฮามันต้องดำๆ นี่
มียกแต่งกับลุงคนนี้
มีอะ มันยังมีแล้วนี่
นี่น่ะ
บ้องสลาตี เอามาสลาตีลักปิ้ง
เนี่ย
ว้า เปิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวปุ้น
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เออ นั่นเถอะ
ไปกินไหนปุ้นเลย
ผ้าขี้ริ้วครับ หย่อ คนเหนือฮ้องหย่อ
มันเรียกว่าเอาตีนไปโขกันเนาะ
คนเอา ซอยเรียบร้อยครับ ไปลวกน้ำไผ่เนาะ ข้างในเนาะ
แม่น
อ้าว ไปเลย
มา
นี่ลวกแม่นยังเนี่ย
นะครับ นี่ เอาลง
ข้างในลวกครับ
เร่งไฟคือ ลวกสักกำเดียวเนาะ ลุงเนาะ ลวกสะดุ้งเนาะ
ลวกหมดสะดุ้งแล้วกัน น้ำมันฮ้อนมาแต่เนี่ย ต้องทีเดียวบดๆ เปิดแก๊สแฮงๆ ไฟมันฮ้อน
เนาะ
แล้วลงทีเดียวบบแล้วก็พอเลย
แล้วเนาะ
พอเลย คนลาบเนาะ
คนลาบ คนลาบ คนซ่า นี่
คนซ่า พริกลาบยายบาน
เลือด
เลือดใส่ไป ไอ้นักมันจะบ่ขม นี่ก่อน นี่ก่อน น้ำเพี้ย เผ็ดเอาไหมพริกอะ
เผ็ดตาย แล้วก็อัน ไอ้ แล้วก็อัน ตรงนั้นจะมาเข้าเพิ่มได้แหละ
ครับ ใส่หาเอาเนาะ เดี๋ยวมันบ่เผ็ดเฮาก็เติมเอา
แม่น
ใส่หาเอา มันไม่เผ็ดเฮาก็เติมนะครับ
บ่ได้กิ๋นเมินนะซ่า กิ๋นกับลาบ
ขมอยู่ ซ่า ง่ายๆ ครับ ทำมาง่าย อันนี้ดิบ ข้างในสุก ใส่ลงไปเลย สะดุ้งนะครับ หมายถึงว่าสุกอะ ลวกสะดุ้ง
ลวกกำเดียว ตับยังนิ่มอยู่เลย
นิ่มอยู่ เอาประมาณนี้ครับ มันแข็งแล้วมันก็บ่จะลำ
ใส่หมดเลย นี่ ส้ามันก็จะเป๋นน้ำๆ หน้อยเนาะ
ส้าเป๋นน้ำๆ นี่ลำ จ้อนหีบตวย
เวลาลาบเหนียวครับ ยิ่งแห้งยิ่งดี ลาบเหนียวนี่
เลียดก้อนบ่ใส่เนาะ คร้านสับ
บ่ใส่ละ บ่ใส่ละ
ใส่เลียดถุงอะ
ใส่สีหน้อย
พอละ
นี่บ้านจะตักไปหื้อป้าใจ๋อยู่
ป้าใจ๋ไปเลี้ยงงัว
จะไปเลี้ยงงัว
ป้าใจ๋เป๋นคนดูแลวัว นี่ครับ ใผมักเผ็ดก็เล่นลูกโดดเข้าไป โอ้ยแหม ความเผ็ดนี่หื้อปอละ มึงเบิดจิ้มก่อน เนี่ยแตกเต็มหน้าเต็มต๋าเนาะ เผ็ดปอละ น้ำป๋าเนี่ยบอก
เข้าตี้เข้าตางแล้วเฮากะ
เนี่ยเติมทีหลังก็ได้ เอาเติมเลย ป้าแขกเติมเลย
เติมเลยเนาะ
พริกนี่เผ็ด
เผ็ดแม่ว่าพริกเผ็ด
เผ็ด เผ็ดนะลำ
เผ็ดมาลำเนาะ
ใส่หอมป้อมต่อ
ต้นหอม หอมป้อม ผักไผ่หอมด่วนบ่มีวันนี้ แต่แค่หอมป้อมต้นหอมก็พอละ
คนให้เข้ากัน
แค่นี้นะครับ
ส้าจิ้น
ส้าจิ้น
เป๋นอันเรียบร้อยละ เอามารวมกั๋นละ เรียบร้อยละ
คนใดมักสุก เอาไปคั่วครับ จะคั่วน้ำมันหรือคั่วน้ำก็สุดแล้วแต่เต๊อะเนาะ สวยงามนะครับ โอเคครับ ถ่ายรูปกัน
หวานหน้าลงเด้อ โอเค
เอาครับ เรียบร้อยครับ กับอันนี้
ใบมะเฟียง
ใบมะเฟียงลวก
ถั่วฝักยาว
สุดยอดครับ
ยายบานเอาถั่วฝักยาวมาละ นี่ กิ๋นกับลาบกับส้า
ใหม่ๆ เลย มาครับ สักปิ๊กครับ จักลาบจักส้า มาตอนนี้ ข้างใน
แกงอ่อมเขียวขมมันจะลำขม
เหมาะครับ มาครับ เนี่ย ข้าวตอนกันครับ เหมาะครับ เครื่องในลวก ดองส้า เด็ด มาครับ แก๋งอ่อมครับ ส้าจิ้น นะครับ ผักกับเฮา เด็ดนะครับเด้อ มาตอนนี้ครับ เดี๋ยวดองสักหน่อย แก้หลังแก้แอว นะครับ เอาเลย มา ลุยเลย ขนมเส้นน้ำเงี้ยวก็มี
แม่น
แกงอ่อมก็มี เอา ผักก็มี ส้าจิ้นก็มี
พาเมียกินก๋วยเตี๋ยว
นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเมียเนี่ย เข้าเต็มแอป ผมเบิดจัดกัน แกงอ่อม กินได้ไหมครับ
แกงอ่อม
ส้าจิ้น จิ้นส้า
ลำก่อลุง
เหมาะ
ฮ้อนไปหน่อยนะ วันนี้พอแดดจัดดู
ตามแกงอ่อมครับ
เอามาเกี่ยวอะ
แกงอ่อมไก่บ้าน อ่อมกำอ่ะ
เหมือนกัน
สามกำ สี่กำแล้วนี่ กับพริกเลย
ฮ้อนเนาะ
เหมาะ เอาครับ อิ่มมากินเรียบร้อยตอนนี้ โอเค อิ่มมา
อิ่มแล้ว กระต้องแล้ว
ลาจีกันนอนแล้ว
หมอน
มืด
ไปจี
<laughs> อิ่มมากินเรียบร้อยครับ จะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนครับ กราบสวัสดีงามครับ